ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้นะครับบอสาพาเมืองเมืองน้ำน้ำท่วมอุบล เป็นทางน้ำท่วมนี่ครับนี่เนี่ยอันนี้ก็ได้อุปกรณ์นี่มา อันนี้ใส่จับนี่ยังน้องเอ็ม อันนี้ใส่จับนี่ยัง
จับ จับได้หมดล่ะ
จับได้หมดเลยจริงๆ
จับคนก็จับได้
อ๋อมึงน้ำท่วมอันนี้มันน้ำท่วมนี่ครับเนี่ยยาวๆนี่ เอ็มเจมาดูด้านนี้นี่นะครับมือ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 นะ อู้ยน้ำไหลบักแห้งนี่ นี่เอ็มที่มันไหลตลอดนี่ครับนี่ที่มันไหลอยู่นี่นี่คือน้ำไหลนี่นี่ คุณนะ ไอ้ที่เอาแน่นี่มาตักน้ำนี่
เราลองปล่อยเกิบดูได้ไหม
ครับ ชาวบ้านมันก็มาจังซี่แหละครับนี่ ชาวบ้านมาเล่นน้ำหมดเด็กน้อยมาเล่นน้ำเต็มที่อยู่บ่ได้มาแต่เฮาเด้อครับชาวบ้านก็มาดี แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิ วิธีการทำมาหากินเฮาสิหาหยัง ไปจับอีหยังตอนนี้
บักหอย
จับบักหอยง่ายที่สุดแล้วเพราะว่ามีกุ้งกับบักหอยแต่ว่าบักหอยนี่จับได้ตอนนี้แต่ว่ากุ้งต้องใส่เป็นเครื่องดัก เดี๋ยวผมพาไปหากินนะครับ น้ำท่วมหากินมึงกันน่ะ ว่าซาพาให้
มาบ้านเพิ่นบ่น้ำไหลบักแห้งมันสิพัดหัวเพิ่นลงน้ำเดี๋ยวถ้ามาใกล้
คุณ อ๋อน้ำไหลน้ำไหลแห้งนี่พาพาไปมึง
นี่ล่ะมองคุณ
นี่น้ำท่วมนี่ครับน้ำท่วมน้ำน้ำมันไหลครับน้ำที่
แม่นแล้ว
ไหลผ่านถนนหมู่บ้านครับแต่ว่าเพิ่นก็มีทางสำรองไม่ ใส่ยืนไปเห็น
อ่า
เออ
อุ้ย มันลึกนะ
อ๋อทางยางมันไหลแห้งเราไปต่อยอีกบ่ได้นี่ครับเนี่ยไหลแห้งกว่านี้นี่
เดินยากอ่ะ
คุณเดินพัดนี่นี่ได้ซ้ำนี่ก็พัดแห้งแล้วนี่ เพราะน้ำมันเริ่มเริ่มสูงเริ่มน้ำพัดแห้งแล้วนี่
ตรง ตรงนี้ห้ามเกือบหลุดนะ
ตอนนี้เห็นรองเท้าหลุดไปอ่ะหายจุ๋ม อ่าอ๋อน้ำไหลแห้งอยู่ ปลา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 เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วครับผมไปจับหอยยังหมองมันตื่นกว่านี้ครับอันนี้ผมมียังหรอกมันไหลแห้งหมด
อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ครับผมก่อนหอยน้ำท่วม เดี๋ยวผมมาเมืองน้ำท่วมอ๋อบอกหอยมันไม่เก็บบอกหอยเชอรี่ เดี๋ยวผมพามึงบอกหอยเชอรี่นะครับบอกหลายดิ เดี๋ยวพามึงต้อม
พี่แม่หน่วยบึมบึม
นี่ครับหอยนี่ครับ แต่ว่าเรียกเอาดิครับตัวเก็บเอา
เอาถังมานี่
ตัวเก็บเอาตัวเองต้องเก็บเอาตัวใหญ่ๆหน่อย
มาใส่ลวดมาหนู
เดี๋ยวแป๊บเดียว ใช้เอาจะเท่าไหร่วะ
ใน ใส่บ่มีเกียร์บางได้ว่า
เอามาเอามาเร็วๆ
คุณอยู่กลางน้ำนี่ตัวตัวใหญ่ๆคุณมันอยู่กลางน้ำมัน
ใครจะเอามึงก็เอามา ใครจะมามึงก็เอาเอามา
ไหนไหนไหนน้องเฟิร์สได้อะไรมามาดูน้องเฟิร์สดิ
มาทีมา ของหนูได้หลายเลย
ไหนดูดิ ไหนของหนูไหนดู
ได้ด้วย
ไหนโอ้ยมีแต่เนื้อใหญ่ๆด้วยนี่คุณอ่ะ
ตัก
ของน้องเฟิร์สได้มาคุณอ่ะ
แม่อ้อมเป็น
เออ
เฟิร์ส
คนตัก
น้องเฟิร์สต้องเว้าม่วนๆนี่นี่ออกกล้องอ้ายเอ็มมันสิเห็นอยู่
มา ไม่มีปัญหาเนาะน้องเฟิร์สเนาะ
หัววิ เห็นตกรามไม่ปิงเนี่ยเขาตก
เออ นี่ปิงบอมบ่
ไก่ที่จุ่มเอา
ผมงงกัน
รถเมล์ยี่จุ่ม
ว่ามีปิง
ที่ตัวใหญ่
นั่นแม่หนูเลี้ยงพุ่นให้พ่อตักเอา
แต่ว่าตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าตัวใหญ่ๆมันจะอยู่
เอาสวิงมาเลยเอาสวิง
น้องน้องตักบ่ได้น้องสิหัวซัก
ตัวใหญ่อยู่กลางน้ำปะ
ทางในตรงนั้น
น้องสิหัวซักให้แม่อ้อมตัก
พี่อยู่พี่จะลอยน้ำอยู่
อ่ะ เดี๋ยวสวิงมายืมนะ
พี่พี่พี่อยู่พี่
โอ้มเอาสวิงมาพ่อยืมหน่อยเร็ว
ไฟมุดน้ำ
อ่ะยังไปเรื่อยทางผลปะเดี๋ยวไปเริ่มต้นไม้ทางผลปะเอ็มปะเอ็มเบรกคลิปก่อน
ฮะ
ไอเอ็ม
เอาผมพวกนี้บักลายครับนี่
เฮ้ย พอดิพอต่อมพอต่อมใกล้บักแดงเกือบเสียพอหนีหน้าพอเสร็จเราเขารอได้
เจ้
อืม บักเหี้ยโคตรเจ๋งเลย ไปหัวไปพวกไก่เกาบ้านเฟื่อเตะบักโจนไงหลังเลย
แม่นอยู่บ่
แม่นเลย
โอ้ยบอกจะเล่นไก่ตี
บักโจนขาเหลืองหน่อยเฟิร์ดอ่ะ
อันนี้เสี้ยนหยังนี่ เสี้ยนหยังเอ็ม
เดี๋ยว
เคี่ยนไก่
เสี้ยนไก่ตัวจริงบ่
แม่น
เรียกบอกหยังเรียกบอกเยี่ยบ่
เดี๋ยวพี่
เตะทีเดียว
นี่เพิ่นเสียยาคายาเบิดเลย
เตะทีเดียวคอขาดไปสามตัว เห็นบ่
ก็ต่อมนี่เพิ่นเสียยา
เขาเรียกเราทำไม
ป้าอยู่
อ่าที่ไว้ที่ไว้เดี๋ยวจะลงไปเก็บเก็บ
โอ้ยระวัง
ตรงนี้หลายบ่
ป้าตั้งแต่บักหอยก็ยังหนักแล้ว
นี่
อันนั้นไข่มันบ่
นี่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 
นี่ไข่มันใกล้
แต่มันบ่ทันใหญ่ดิ น้ำมาบ่ทันโดนเนี่ย
ๆมีไข่ด้วย
นี่นี่ตัวมัน หอยทุกมือนี้มีแต่หอยเชอรี่อยู่ดิ ไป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 ดูน่ะ โอ้มันยังอยู่ตรงกลาง
เป็นยาม ได้ตีถ้าเราทำกระไร น้องน้องอย่าไปตักนั่นพุ่ม
ไปบ้านรวมมาแล้วน่ะ
ยาลูก
ป้านี่ก็ได้หลายตัวนี่ คุณน่ะ แบบหลาย
ไอ้เราก็ตอบความนั่นเนี่ย
ต้มบ่หนู
เออเอาครูนี่มารวมกัน
เออคุณยังมารวมปะ หายเพิ่มอีกทั้งหมดปะ
โอ้ไปเอารถนั่นไม่อีบ
โอ้น้ำท่วมบักหลายพุ่น เอาไปต้มก้อยบ่
ขี่ไปเบิ่งที่ละใหญ่ไม่เล่า
พอ
แล้วก็พ่อบอกว่ากินอยู่บ้าน
บ่
เอาหนึ่งที่สุด